สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมก๊อฟ ห้าสี่นิวัฒน์กันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะฮะเราไม่ได้มารีวิวรถแล้วก็ไม่ได้มาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ยานยนต์นะฮะแต่เราจะมาอวดของนะครับผมหลังจากที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานนะฮะถามว่ายาวนานแค่ไหนก็ประมาณสองปีนะประมาณสองปีได้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ติดตามช่องให้ศรีนิวัฒน์มาตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะหลายๆท่านเนี่ยติดตามมาอย่างยาวนานมากนะครับตั้งแต่เริ่มทำช่องใหม่ๆนะฮะก็ขอขอบคุณจากใจเลยนะครับผมที่อยู่กันมาเนาะณตอนนี้เนี่ยครบ หนึ่งแสน ซับแล้วนะครับผมก็หวังว่านะยังคงจะติดตามพวกเรากันอยู่นะฮะเราก็จะหารถคัดรถสภาพสวยๆนะครับมาถ่ายทำนะฮะมาให้ความรู้นะฮะเกี่ยวกับยานยนต์นะครับผมเกี่ยวกับรถยนต์นะฮะทำให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไปเนาะอะไรที่ผิดพลาดนะครับก็ขออภัยด้วยนะฮะสำหรับคำติชมต่างๆนะครับผมก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้เลยทีเดียวเลยครับอ่ะวันนี้นะเราจะมาแกะกล่องนะครับของมาถึงแล้วนะฮะนั่นก็คือเจ้าโล่ silver นะครับซึ่งใช้เวลาเนี่ยนานมากนะฮะกว่าจะส่งมาเนาะขั้นตอนหลายๆท่านก็คงอยากรู้ว่าไอ้โล่ silver เนี่ยกว่าจะได้มามันมันยากลำบากแค่ไหนนะฮะก็คือหลังจากที่คุณเนี่ยทำช่องได้ครบ หนึ่งแสน Subscriber นะฮะก็ต้องไปรอรหัสนะครับรอรหัสที่ว่าเอาไว้แลกโล่รางวัลน่ะเนาะประมาณเดือนหนึ่งเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อได้โล่รหัสมาแล้วนะครับรหัสโล่รหัสรับโล่นะ ได้รหัสรับโล่มาแล้วเนี่ยก็รออีกเดือนหนึ่งนะครับรออีกประมาณเดือนหนึ่งกว่าจะมาส่งเนาะก็เท่ากับว่าใช้เวลาอยู่ประมาณสองเดือนนะสองเดือนกว่านะฮะมาถึงที่เราแล้วนะฮะใช้เวลาประมาณสองเดือนในการจัดส่งเนาะอ่ะเรามาแกะกล่องกันพร้อมกันเลยเนาะนี่นะฮะกล่องหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเป็นกล่องสีดำนะครับแล้วก็มีโลโก้ YouTube นะฮะแล้วก็มีป้ายแปะอะไรเนี่ยเป็นของชิปปิ้งนะของอเมริกานะส่งมาจากอเมริกาเลยเนาะด้านในนะฮะแต่ว่าเปิดพร้อมกันชแวม อ่า นี่ครับด้านในนะฮะเราก็จะได้ฟองน้ำนะฮะที่เรารอคอยมาอย่างยาวนานนะในเวลาสองปีนะครับผมเป็นฟองน้ำแสนซับทุยไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นการกระแทกเฉยๆนะด้านในนะครับผมด้านในกล่องนะมันก็จะมีตัวกระดาษนะครับที่เขาเขียนขอบคุณนะฮะนี่นะอย่าอ่านให้ฟังคุณได้ทำในสิ่งที่ creator ของ YouTube น้อยคนนักจะได้ทำสำเร็จนั่นคือคุณมีแฟนๆเป็นแสนคนติดตามช่องคุณนะฮะซึ่งเป็นยอดตัวเลขที่น่าอัศจรรย์ อันที่จริงเราทราบดีว่ายอดสมาชิกบน YouTube มีมากมายมหาศาลแต่เราหวังว่าคุณจะเห็นความสำคัญของตัวเลขหกหลักซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญในครั้งนี้ทุกๆคนที่ติดตามช่องคุณต่างประทับใจที่คุณนำเสนอพวกเขาได้รับทั้งแรงบันดาลใจและความท้าทายและความบันเทิงว่าเป็นไงนะครับ อันนี้คือจดหมายจาก ซี อี โอ นะนอกนั้นก็จะเป็นข้อความเกี่ยวกับการเชิดชูเกียรติยศของเราฮ่าฮ่านะก็จะมีลงรายชื่อเอาไว้นะฮะลงลายเซ็นเอาไว้ของ ซี อี โอ YouTube นะฮะอันนี้คือแผ่นแรกในส่วนของแผ่นที่สองจะเป็นเอ่อเป็นชื่อนะครับของคนที่เขาผลิตโล่ให้เราเนี่ย เนาะเขาบริษัทอะไร Social Award นะฮะเขาเป็นคนผลิตโล่ให้เรานะครับคนที่ผลิตให้ก็คือคุณลิกนะฮะคุณลิกนะฮะเป็นคนทำให้เนาะก็จะเป็นนามบัตรนะครับให้มาเนาะส่วนด้านในนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนี่นี่นี่นะครับอ่า นี่นะเราขอวางกล่องก่อนนะครับไอ้นี่แหละที่คนเขารอคอยกันมาอย่างยาวนานนะฮะมันก็คือโล่สีเงินเนาะนี่เลยนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะพลาสติกอะ <laughs> เออนะครับวัสดุมันก็คือพลาสติกนั่นแหละเนาะเป็นพลาสติกนะครับส่วนตรงกลางน่าจะเป็นแบบกระจกขัดเงาหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างที่มันเงาเงาที่มันไม่ใช่กระจกอะ่ะก็หน้าตาประมาณนี้นะฮะอืมก็สวยดีเนาะแต่ถ้าเป็นเป็นโล่เพชรนะฮะมันน่าจะสวยกว่านี้แต่ตั้งสิบล้าน sub เนี่ย ได้ยากมากนะครับอ่ะอันนี้เราก็เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะของช่อง ห้าสี่นิวัฒน์นะครับผมที่เราพยายามกันมานะฮะประมาณสองปีกว่าเนาะกว่าจะได้เจ้าโล่ตัวนี้มานะฮะหลายๆช่องเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวนะฮะอันนั้นผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าของผมเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะคือเราเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจรถยนต์น่ะเราขายรถมือสองเราไม่ได้เน้นแบบว่า entertain variety นะฮะก็จะยากนิดนึงนะสำหรับช่องธุรกิจนะฮะก็ให้กำลังใจแล้วกันเนาะสำหรับศูนย์รถยนต์ต่างๆนะครับที่ทำช่องอยู่นะฮะก็พยายามนิดนึงนะมันอาจจะยากนะครับแต่มันก็สำเร็จมาแล้วนะครับนี่เลยนะเราได้มาแล้วนะฮะนี่สวยมากอ่ะแล้วในกล่องยังมีอะไรอีกอันนี้เป็นอ๋อเป็นการ์ดเฉยๆไม่มีอะไรนะฮะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปแกะกล่องเจ้าโล่สีเงินนะฮะโล่สีเงินยูทูบเบอร์นะฮะอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะส่วนสำหรับ คำถามนะฮะที่ผมได้ถามเข้าไปใน YouTube นะฮะว่าอยากรู้อะไรถามมามันไม่ค่อยมีใครถามเลยอ่ะก็ไม่รู้จะตอบในคลิปดีไหมมันมีแค่สองคำถามเอง <laughs> มันน้อยมากเลยอ่ะเออมันน้อยนะก็คือคำถามแรกที่เขาถามมาก็คือการคำนวณแรงม้าของรถยนต์เขาคำนวณยังไงนะฮะก็เท่าที่ผมได้อ่านมานะฮะศึกษามานะก็มีการใช้เครื่อง dyno test นะฮะเอารถยนต์เนี่ยทั้งคันเนี่ยขึ้นไปอยู่บนเครื่องแล้วก็ทำให้ความเร็วมันสูงสุดนะฮะก็จะได้แรงม้าสูงสุดนะครับอันนี้คือวิธีแรกวิธีที่สองนะฮะที่เขา test กันนะครับในโซนยุโรปเขาจะเอาเครื่องยนต์ pure ๆเลยไม่ผ่านพวกคลัตช์ระบบเกียร์ระบบส่งไปให้ล้ออะไรพวกนี้นะจะเป็นเครื่องยนต์ต่อพวกท่อไอเสียต่อคอมเพรสเซอร์ต่ออะไรให้มันเหมือนเหมือนรถยนต์นั่นแหละแต่ว่ามันไม่มีล้อก็คือ test นะครับวัดกำลังกิโลวัตต์นะฮะแล้วก็มาประมวลผลเป็นแรงม้านะฮะสำหรับฝั่งยุโรปสำหรับฝั่งอเมริกานะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์ pure ๆเลยไม่ได้มีอุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรนะฮะเป็นเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับกำหนดขึ้นมานะฮะเครื่องยนต์ทำให้มันทำงานนะฮะแล้วก็คิดค่าออกมาเป็นกิโลวัตต์แล้วก็มาคำนวณเป็นแรงม้านะครับนี่ของฝั่งอเมริกานะฮะมันจะแตกต่างกันเนาะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นใช้เครื่อง dyno แหละง่ายสุดนะฮะก็คือเอารถยนต์ประกอบเสร็จแล้วขึ้นไปวิ่งนะครับก็จะได้แรงม้าที่มีความเสถียรที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันผ่านทั้งชุดเกียร์แล้วก็ผ่านทั้งตัวล้อเนาะก็จะเป็นขั้นตอนอย่างนี้นะครับผมแล้วก็คำถามที่สองนะฮะที่มีคนถามมาก็คือรถสวมซากเนี่ยมันคืออะไร นะฮะรถสวมซากก็คือ รถที่เกิดอุบัติเหตุจนเหลือแต่ซากขับไม่ได้ซ่อมไม่ได้นะฮะมันก็จะมีเล่มทะเบียนนะฮะแล้วก็จะมีเลขตัวถังที่รถใช่ไหมอ่าทีนี้เนี่ยไอ้รถสวมซากเนี่ยก็คือรถที่เขาไปโจรกรรมมานะเป็นรถผิดกฎหมายนะฮะไปโจรกรรมมาแล้วก็เอารถที่โจรกรรมมาเนี่ยเอาเลขตัวถังออกนะครับแล้วก็เอาเลขตัวถังของรถที่มีอุบัติเหตุเนี่ยมาสวมแทนนะฮะแล้วก็มันจะกลายเป็นรถที่มีเล่มทะเบียนนะเป็นรถโจรกรรมมาแต่มีเล่มทะเบียนนั่นคือรถผิดกฎหมายนะฮะไอ้นี่คือวิธีการสมัยก่อนสมัยก่อนนะก็คือตัดเลขตัวถังรถที่ถูกกฎหมายมาใส่ในรถที่ผิดกฎหมายนะครับก็ต้องดูตรงส่วนของเลขตัวถังว่ามีการตัดต่อมีการเชื่อมอะไรหรือเปล่านะฮะแต่ณปัจจุบันนี้นะครับมันมันละเอียดกว่านั้นมันละเอียดกว่านั้นซึ่งการไอเทคโนโลยีแรงต่างเนี่ยมันทันสมัยขึ้นนะฮะมันก็เลยจะทำให้ตรวจสอบได้ยากนิดนึงนะครับสิ่งสำคัญเลยคือหาผู้ประกอบการที่ไว้ใจได้นะครับเพราะว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการเช็คอะไรต่างเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับค่อนข้างละเอียดกว่ารถบ้านมากนะเพราะว่าทางผู้ประกอบการก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่ไม่กลัวนะกลัวทั้งรถโดนชนรถโดนย้อมแมวคือคนขายยังกลัวเลยอ่ะนะคุณลูกค้าก็ต้องมั่นใจได้แล้วแหละว่าถ้าผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยเขาจะระวังตัวดีนะครับคุณก็จะได้รถดีนะโอเคนะสำหรับคำถามที่สองนะฮะเอ่อมันก็มีแค่สองคำถามนั่นแหละ <laughs> นอกนั้นก็ตอบไปหมดแล้วนะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะก็ฝากไว้นะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะที่ติดตามกันมานะครับผมคลิปนี้ไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ